สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าว ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ นี่คือจุฬา ก้านลานครับ ขนาดปีกหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับ ขนาดความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ วันนี้ก็ได้ถัก นะฮะถักเชือกนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้ ก็ใช้เวลาอยู่สองวันในการถักนะครับ เพราะว่า มันต้อง มันไล่ ความตึงของเชือกด้วยนะครับ ถึงได้ช้านะครับ แล้วก็ต้องมาจัดตารางในการมัด แล้วก็มาไล่ในการมัด นับเชือกนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดไม่ให้มัน หนานะครับ แล้วก็ให้ดูเทอะทะนะครับ นี่คือส่วนก้นกบครับ การถักเชือกผมก็จะถักในสไตล์ของตัวเองนะครับ อันนี้คือในส่วนของปีกนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะมัดทาบกันเลยนะครับ แล้วก็มีดึงข้างดึงข้างในนะครับ เพื่อให้ปีกแอ่นครับ นะครับ ส่วนมัดขากบก็จะประมาณนี้ครับ นี่เป็นไม้ก้านลานที่ผมทาแลกเกอร์นะครับ ถึงได้เงานะครับ ถ้าไม่ทาแลกเกอร์ก็เงาอยู่แล้วนะครับ ต้องใช้กระดาษทรายเบอร์ สองพัน ในการขัดนะครับ ก็ไม่ต้องทาแลกเกอร์ก็ได้นะครับ พอดีว่า กระดาษทราย สองพัน นั้น ของผมไม่มีครับ ก็เลยทาแลกเกอร์นะครับ ขัดกระดาษทรายเบอร์พันไปนะครับ แล้วก็ทาแลกเกอร์ทับอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหัวนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ส่วนของปีกก็จะ ให้แอนนิดหน่อยนะครับ ส่วนของปีกนะครับ ส่วนหัวผมก็จะตรงนี้นะฮะ ผมจะใช้เชือกดึงแทนการใช้ไม้ดามนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นการดึงสองชั้นนะครับ ชั้นบนกับชั้นล่างนะครับ อันนี้คือสไตล์ของผมเองนะครับ เชือกตัวนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ มีประโยชน์ในการ ช่วยพยุงปีกเวลาเจอลมแรงนะครับ สามารถช่วยได้นะครับ และก็จะไม่แข็งจนเกินไปนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็จะดึงในส่วนของปีกบนไว้นะครับ แล้วก็เวลาติดผ้าเราจะติดข้างข้างนู้นข้างนี้นะครับ ก็จะติดทับขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น ก็จะมีรูตรงนี้นะครับ เป็นช่องโหว่เวลาเราจะผูกทรงหรืออะไรก็จะเป็นสัดส่วนของมันเลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ข้างล่างผมก็จะถักถักเชือก นะฮะ นี่ครับเส้นเส้นล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะถักก็จะดึงเชือกไว้เหมือนกันเหมือนกับข้างบนนะครับ เหมือนว่าเป็นการดามโกดามปีกนะครับ โดยไม่ใช้ไม้นะฮะ ใช้เชือกเอานะครับ ตรงนี้นะฮะ ครับก็จะอ่อนกว่าไม้นิดนึงแต่ก็จะให้ความผิวดีกว่าครับ อันนี้ในมุมมองของผมเองนะครับ แล้วแต่สูตรแต่ละอาจารย์แต่ละท่านนะครับ ส่วนหัวก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือ ไม้ ก้านลานนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนในการ ติดผ้าอีกทีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ รับชมนะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสนใจหรือต้องการสูตรนะครับ ก็ทักผมมาได้เลยนะครับ ไม่หวงสูตรกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับ